เราได้แทรกมิติเหล่านี้ทำให้นิสิตของเราเองเนี่ยเห็นคุณค่าและก็ความงามของของที่เรามีอยู่ เพื่อที่สิ่งเหล่านี้มันจะได้ไปต่อยอดนะคะ เป็นงานออกแบบใหม่ๆ ที่มันแฝงเอารสชาติเหล่านี้เอาไว้ในในงานเหล่านั้นได้ สวัสดีค่ะ รองศาสตราจารย์ดรหม่อมหลวงปิยลดา ทวีปรังษีพรนะคะ ปัจจุบันเป็นอาจารย์ประจำอยู่ที่ภาควิชาสถาปัตยกรรมศาสตร์นะคะ แล้วก็ตอนนี้ดำรงตำแหน่งผู้ช่วยคณบดีค่ะ สำหรับรายวิชาหลักนะคะ ก็สอนรายวิชาที่เรียกว่าเป็นทฤษฎีนะคะ ตัวสุดท้ายละของหลักสูตรสถาปัตยกรรมศาสตร์บัณฑิตก็คือ Theory ของปีสี่นะคะ วิชานี้มันก็จะดูเรื่องปรัชญาความคิดนะคะของสถาปัตยกรรมร่วมสมัย แล้วก็ดูวิธีที่สถาปนิกเนี่ยจัดการหรือว่าถ่ายทอดแนวความคิดเหล่านั้นเนี่ยออกมาเป็นรูปธรรมของสถาปัตยกรรมนะคะ วิชาเลือกสอนอยู่ตอนนี้อยู่สองวิชาคือวิชาสุนทรียศาสตร์ในสถาปัตยกรรมกับวิชา Museum Architecture นะคะ ทั้งสองวิชานี้สมมุติว่าเราเปรียบเทียบกับอาหาร เวลาเรากินอาหารน่ะบางทีเราก็บอกว่าอ้าเรากินเพราะมันมีประโยชน์ แต่แง่ๆล่ะถ้าถามกันจริงๆแล้วเราไม่ได้กินอะไรเพื่อวิตามินโปรตีนอย่างเดียวอยู่แล้วล่ะ ถ้าทำได้อะเราก็มักจะเลือกอาหารที่มันมีรสชาติอร่อย อีกวิชาหนึ่งที่บอกว่าเป็น Museum Architecture เนี่ยจริงๆแล้วเราเอาพิพิธภัณฑ์เนี่ยเป็นเหมือนสื่อกลางในการที่เราจะคุยกันเรื่องอัตลักษณ์หรือความหมายนะคะ เราย้อนไปเรื่องอาหารอีก ถ้าเราย้อนไปอาหารอีกทีนึงเนี่ยเราก็บอกว่าเวลาเราไปเที่ยวที่ไหน เราก็อาจจะอยากกินอาหารของที่นั้นๆ เพราะฉะนั้นก็เป็นอีกมิติหนึ่งนะคะที่เปิดให้นิสิตที่สนใจ มันมักจะเป็นวิชาเลือกขนาดเล็กๆ แล้วเราก็พากันพูดคุย ชวนคิดชวนคุย ชวนไปดูงานสถาปัตยกรรมต่างๆ งานที่ดูเป็นชิ้นเป็นอันมากหน่อยนะคะ ก็น่าจะเป็นงานเขียนหนังสืออย่างล่าสุดเนี่ยมีทั้งหนังสือที่เราเขียนแล้วก็หนังสือแปล ถ้าเป็นงานเขียนหนังสือเล่มนี้ชื่อความคิดสุนทรียสถาปัตยกรรมนะคะ เนื้อหามันก็ต่อเนื่องจากวิชาที่สอนคือวิชาสุนทรียศาสตร์นะคะ เราก็จะพูดถึงปรัชญาหรือความคิดของนักปราชญ์ตะวันตกนะคะ ที่อาจจะมาช่วยเปิดวิธีคิดเกี่ยวกับความงามหรือสุนทรียภาพในงานสถาปัตยกรรมของพวกเราได้นะคะ ส่วนอีกเล่มหนึ่งชื่อ Complexity and Contradiction in Architecture โดย Robert Venturi นะคะ โดยที่ชื่อไทยที่แปลแล้วก็คือความซับซ้อนและความขัดแย้งในสถาปัตยกรรมนะคะ จริงๆเล่มนี้เป็นงานเขียนทางทฤษฎีที่สำคัญมากนะคะ แล้วก็เราก็มองว่าจริงๆอ่ะงานที่เป็นงานเขียนภาษาอังกฤษอ่ะมันก็เป็นอุปสรรคต่อความเข้าใจของนักศึกษาสถาปัตยกรรมจำนวนมาก เพราะฉะนั้นเราคิดว่าการที่เราสามารถที่จะถ่ายทอดมาเป็นภาษาของเราเอง มันก็อาจจะช่วยให้ผู้อ่านเนี่ยสามารถที่จะเข้าใจเนื้อหาได้มากยิ่งขึ้น แล้วก็เผื่อจะมีอาหารสำหรับเอาไปใช้ในการคิดการมองงานสถาปัตยกรรม เราทั้งหลายอยู่ในสภาพแวดล้อมที่จริงๆแล้วอ่ะมิติของความงามมันมีความสำคัญแล้วก็ในเชิงเศรษฐกิจสร้างสรรค์น่ะจริงๆอันเนี้ยมันคือมันคือของที่สะท้อนกลับไปกลับมาอยู่แล้วแหละเพราะฉะนั้นก็เลยคิดว่าแล้วก็หวังว่างานที่กำลังทำในช่วงต่อไปเนี้ยมันจะไปเกื้อหนุนวิสัยทัศน์หลักของคณะได้บ้าง